สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะวันนี้นะครับก็มีรถนะครับครอบครัวนะฮะไซส์เล็กนะฮะพามาแนะนำนะฮะบอกได้เลยว่านะครับใครที่กำลังมองหา Honda Freed นะคิดถึงนะครับมะยูสคาร์ได้เลย เพราะว่านะฮะ ย่านมีนบุรีผมมั่นใจได้เลยว่านะครับ ของผมมีเยอะกว่าใครเลยนะฮะมีประมาณ 5-6 คันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา Honda freed นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะเรามีตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2015 เลยนะฮะอย่างด้านหน้านี้นะครับเป็นตัว Honda freed ปี 2011.12 นะครับตัว 1.5 SE นะฮะนี่เลยนะครับได้เป็นสีขาวรถเดิมๆ สวยๆนะฮะนี่เลยนะครับไมล์ใช้งานไปเพียง 160,000 กว่าโลนะครับแล้วก็เป็นรถแบบไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคันนี้นะเปิดราคาขายอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะฮะของเจ้าตัว Honda freed สีขาวคันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องของผมให้หน่อยนะครับไปดูกันเลยว่า Honda freed คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับอ่ะ นะสำหรับ Freed คันนี้นะครับก็จะเป็นโฉมแรกนั่นเองนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบนะโคมไฟสีดำนะฮะดูเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ไฟฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีโครเมียมนะครับ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับ นี่เลยนะฮะรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นตัวเครื่อง iVTEC เบนซินนะฮะนี่เลยอ่ะมาดูในส่วนตัวคมสันต่างๆเดิมๆรถบางๆมากนะฮะรัดด้วยกับยางโยโกฮาม่านะฮะนี่เลยยางจะเป็นยางปี 2019 นะครับ แบบนี้เลยนะฮะนี่ไซส์ยาง 19565 R15 นะฮะ นี่ได้เป็นดิสเบรกแล้วด้วยนะครับนะแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ นี่เบ้าเปิดก็จะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะฮะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดด้านท้ายนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับเป็นรถแบบ รถครอบครัวนะไซส์มินินะฮะแล้วก็ได้เป็นแบบ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับเอาไปแต่งแบบว่าโหลดหน่อยใส่แม็กนะสวยเลยนะค่อนข้างหายากเลยนะฮะสำหรับตัว Honda freed นะฮะที่สภาพสวยๆนะตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ มีโลโก้ต่างๆ แล้วก็กระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้วนะครับ มีที่ปัดน้ำฝน นะฮะ ส่วนส่วนล่างนะครับเดิมๆรถไม่ผ่านดมแก๊สนะ ไม่มีแก๊สไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ส่วนด้านท้ายกันนะครับ ในส่วนตัวภายในนะครับ ได้เป็นสีดำนะครับรายละเอียดตัว ด้านหลังนะครับนะ ตะเข็บเม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆเดิมๆเลยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับลูกค้านะครับ เดิมจากโรงงานนะครับเป็นอาร์ตสวยๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับ ภายในนะครับเบาะ3แถวนะแถวที่3สามารถพับได้นะ นี่พับด้านข้างแบบนี้เลย นะฮะ นั่งสบายสะดวกสบายเลยนะครับเป็นรถครอบครัวแบบไซส์มินิน่าใช้มาก ตัวนี้ยังไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ ยังไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้ภายในจะเป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเทานะฮะไปดูภายในกัน ในส่วนของตัวประตูตรงนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่นะครับเป็นประตูเปิดไฟฟ้า เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นประตูไฟฟ้ารายละเอียดตัว ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะฮะลูกค้า ให้ดูนะฮะร่องประตูต่างๆนะครับ ไม่มีคดเคี้ยวนะฮะเดิมไม่มีการนะครับชนมาจากด้านข้างไม่มีแน่นอนฮะตรงนี้เราการันตีได้นะครับ นี่เลยเบาะหนังแท้สีดำแบบนี้นะครับผมสวยๆ นะฮะ นี่ภายในสกิปมากนะครับพวงมาลัยนะครับ3ก้านนะครับ นะ รายละเอียดได้เดิมมากเลยกระจก ไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีมาให้ครบนะฮะ นะครับผมประตูจะ ไฟฟ้าทั้ง2ด้านเลยไปดูด้านหน้ากัน ในส่วนตัวด้านหน้านะครับ แผงประตูกริบมากนะฮะกริบมากเลยนะครับ นะกริบมากเลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับแน่นอนนะฮะตัวนี้ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆ แกะยากมากนะครับตะเข็บแบบชัดๆเลยนะฮะ ไม่มีการย้อมแมวดัดแปลงนะฮะตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะตัวนี้จะเป็นที่เปิดปิดประตูนะครับนะพับปรับ กระจกนะครับ ไมล์นะ160,000นะครับ 5,825 กิโลแอร์เย็นมากนะลูกค้านะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบออโต้แบบนี้นะครับผมเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ นะฮะก็ กว้างนะถือว่ากว้างเลยแหละนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะฮะ สะดวกสบายเลยแหละเวลาขับนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นะย้ำอีกครั้งนะราคา 455,000 บาทนะฮะ 455,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะฮะ นี่ห้องเครื่องนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะแก้มเดิมนะฮะคานหน้าเดิมๆเลย นะครับมาร์กโรงงานอยู่ครบ นี่เครื่องแห้งสนิทเลยอันนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะฮะลูกค้า เครื่องเดินนิ่งมากนะฮะ นี่เลยสวยๆ นะครับ ก็ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะคันนี้จอดอยู่ที่นะครับรามอินทรา90 นะเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะฝากด้วยนะครับ Honda freed 1.5 SE เกียร์ออโต้นะครับปี 2011.12 คันนี้นะครับไมล์ใช้งาน 160,000 กว่าโลนะครับราคา 455,000 บาทนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ